เย้ ค่ะมาเจอกับพวกเราสองคนนะคะกับ
เราสองคนนะครับ
Audition Month Day ค่ะ
มันส์เดย์นั่นเอง
วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ ได้เจอกับพวกเราสองคนเลยกับพี่เจวิววี่แล้วก็พี่เจแฟรี่นะคะเนื่องจาก จะขึ้นปีใหม่แล้วใช่ปะวันนี้ใกล้จะสงกรานต์แล้วเห็นจากมือตอนนี้เปียกไปหมดเลยนะคะทางบริษัทเอเจซอฟของเรานะคะก็ได้จัดงานให้มอบแบบว่ามอบความสุขคืนให้กับพนักงานตรงนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในงาน
ใช่ ครับ มอบความสุขให้กับพนักงานใช่แล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยว
นะคะ
นะครับ
ทีมงานจะเอาตัวพล็อ
ก็จะแบบเยอะมาก
เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งแบบว่าประกวดนางสงกรานต์ด้วย
ตจุดหรือตัววางจุดไปให้นะครับอย่าใช้ปากกาขีดนะ
โอ้โห
และนี่กำลังจะเล่นบิงโก
ครับขีดไว้
เล่นบิงโกแล้วนะคะ
แล้ว
ค่ะ ในวาระ14ขึ้นปีใหม่เนาะ ทางในส่วนของเอเจซอของเรานะคะ
พร้อมยัง พร้อมยังคะ
แล้วก็รวมถึงเกมออดิชั่นนะคะ แล้วก็พีเจแฟรี่ก็อยากจะ
ก็อยากจะอวยพร
ในรอบแรกนะครับเจ้าหน้าที่ว่าไงบัตรหมดยัง
อวยพรให้กับน้องๆทางบ้านนะคะขอให้มีความสุขมากๆ
รอบแรกหมดแล้วนะครับแต่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันมีรอบต่อไปนะครับมีรอบต่อไป
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หวังสิ่งใดก็สมหวังทุกประการค่ะ
แล้ว
มูลค่า
แล้วก็
ก็
จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ
สำหรับใครที่เดิน
ใช
ขอโทษครับพี่ห
ทางไปต่างจังหวั
่
ญิงครับพี่เล่นพี่ก็ไม่ได้อยู่ดีขอโทษครับ
ดนะคะก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ แบบว่าไปเที่ยวเผื่อเราด้วยนะคะนำความสุขมาสู่พวกเรา
โอ้
นะครับ
ด้วยนะคะ
และสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนนะครับแล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกับ
เมาส์ยังมีอีก 2 ตัวนะครับ เมาส์มี 2 ตัวแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายของนะครับ
EXP คูณ 2 ยาว ถึง 22 เมษาเลย
ยาวมากเลยโอ้โหยาวถึงวันที่ 22 เมษายน
เริ่มเลยนะคะ
ต้อนรับ
เรา
เลย
เทศกาลสงกรานต์นะ
เริ่มเลยนะครับ
ใช่
จ๊ะ
ไม่แค่นั้นค่ะยังมีโปรโมชั่นที่เพิ่งขึ้นข่าววันนี้นะคะสำหรับ
ตัววางทีมงานแจกยังตัววาง เอาไปวางให้เขาเป็นกระจุกกระจุกไป
เติมนิดเดียวก็เปรี้ยวจี๊ด
ทั้งวี
ทั้งวิกเลยนะคะแบบว่าลุ้นรับกลุ่มไอเทม7วันหรือถาวรทั้ง
เก็บไว้ให้ด้วยนะครับ
4 ชุด 4 เซตด้วยกัน
เออ
4 ชิ้นด้วยกันเลย
หรือจะใช้อะไรเป็นสัญลักษณ์ในการวางก็ได้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเล่นนะครับเราจะ
แบบไอเทมจะแบบว่าแรขนาดไหนสวยขนาดไหนน้องๆอย่าลืมนะคะ เป็นการเติมด้วยบัตรกสิกร
มาตกลงเงื่อนไขกติกากันก่อนนะครับ
100บาทนะคะจะเติมเข้าเกมโดยตรงหรือว่าหักเข้ากระเป๋าแล้วหักเข้าเกม 10,000 แคชก็ได้ค่ะ
ใช่แล้ว
ตรวจสอบรายละเอียดทางหน้า WEBSITE ของ audition.paypark.com
.com นะครับผม
พร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวพี่น้ำแป๊บนึงพี่ขออิง
ซึ่งตอนนี้วีเจ วิวี่กับแฟนรี่ขอตัวไปแบบว่า
กติกานิดนึงครับ
ใช
เล่นบิง่โกและเล่นสงกรานต์กันก่อนนะจ๊ะไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย